Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋านะคะ หลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีค่ะ ชวนมาคุยกันเรื่องของประธานาธิบดีสหรัฐคนล่าสุดกันสักหน่อย Joe Biden นะคะ เพิ่งรับตำแหน่งไปเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมา สาบานตนเข้ารับตำแหน่ง ซึ่งคำหนึ่งที่ถูกใช้มากที่สุดก็คือคำว่า unity นะคะ หรือว่าการเป็นหนึ่งเดียวกันของคนอเมริกัน ท่ามกลางสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นการส่งต่ออำนาจอย่างราบรื่นพอสมควร ที่บอกว่าราบรื่นเพราะว่าก่อนหน้านี้เขากังวลกัน เนื่องจากมีข่าวจาก FBI ว่ากลุ่มผู้ประท้วงเนี่ยจะมีการก่อความไม่สงบนะคะ รวมถึงมีอาวุธด้วยทั้งที่ตัวรัฐสภาแล้วก็ 50 รัฐทำให้ National Guard ก็ต้องมา stand by รอเพื่อจะรับมือกับสถานการณ์ แต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แต่ว่าก็อาจจะผิดธรรมเนียมนิดหน่อย อย่างทรัมป์เองก็ไม่ได้มาส่งนะคะ หรือว่ารอต้อนรับแต่อย่างใดนะคะ ก็อาจตามสไตล์เขาไป ทีนี้สิ่งที่อยากชวนมาคุยวันนี้นะคะ ก็คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของ Joe Biden ที่เขาเนี่ยพูดไว้ตั้งแต่ก่อนรับตำแหน่งแล้วนะคะ ว่าเขาจะอัดเงินเนี่ยเข้าสู่ระบบประมาณ 1.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหนึ่งในมาตรการที่ถูกพูดถึงนะคะ ก็คือการจ่ายเงินหรือว่า paycheck ให้กับคนอเมริกันคนละ 1,400 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งถ้านับรวมกับที่เพิ่งจ่ายไปเมื่อก่อนนี้ 600 ดอลลาร์สหรัฐก็จะรวมเป็น 2,000 ดอลลาร์ ก็ต้องยกเครดิตให้กับโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีเหมือนกัน เพราะเขาเป็นคนพูดตัวเลขนี้มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ทีนี้พอดีเฟิร์นไปเจอบทความหนึ่งของทาง CNN นะคะ ซึ่งก็จั่วหัวน่าสนใจบอกว่านักเศรษฐศาสตร์เนี่ยไม่ปลื้มกับมาตรการนี้นะคะ ซึ่งก็มีประมาณสัก 3 เหตุผลด้วยกัน เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นคือเงิน 1,400 ดอลลาร์สหรัฐที่จะจ่ายให้คนอเมริกันก้อนเนี้ยนะคะ ถือว่าเป็นก้อนที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในวงเงินช่วยเหลือ 1.9 trillion นะคะ แต่ว่านักเศรษฐศาสตร์กลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าเงินก้อนใหญ่ในมาตรการกระตุ้นชุดนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีประสิทธิภาพน้อยที่สุดค่ะถามว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นนะคะ ซึ่งเขาบอกมี 3 เหตุผลด้วยกัน เหตุผลแรกคือเงินก้อนนี้ช่วยเหลือไม่ตรงกลุ่ม โดยหลักการของการจ่ายเงิน 1,400 ดอลลาร์สหรัฐนี้เนี่ยจะให้กับทุกคนที่มีรายได้น้อยกว่า 75,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อปี อันนี้คือคนที่ได้รายได้ต่ำกว่านี้ได้แน่นอน กับอีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่มีรายได้และเสียภาษี ซึ่งรายได้ต่ำกว่า 150,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะคะโดยทางด้านของ Chief Economist ของ Moody's Analytics ที่ชื่อว่า Mark Zandi เนี่ยเขาบอกว่าถ้าไปดูกลุ่มคนที่จะได้รับเงินก้อนนี้บอกได้เลยว่าไม่ใช่ good target คือไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายที่ดีนัก เนื่องจากว่าถ้าถามนักเศรษฐศาสตร์ว่าเงินที่ควรเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจในช่วงเวลาแบบนี้คือเงินประเภทไหนคำตอบคือควรจะเป็นเงินที่เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้เร็วที่สุดและเป็นเงินสดคือเงินที่อัดเข้าไปและทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนเกิดตัว multiplier นะคะหรือว่าเกิดตัวคูณทางเศรษฐกิจขึ้นทันทีแต่ต้องยอมรับว่าการให้เงินแบบ paycheck แบบนี้จะไม่ได้ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นและก็จะไม่มีกิจกรรมเศรษฐกิจเกิดขึ้นอย่างเร่งด่วนแบบที่ควรจะเป็นอันนี้คือประเด็นแรกนะคะคือไม่ตรงกลุ่มถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นก็เลยเข้าสู่ประเด็นที่2ค่ะเนื่องจากคนกลุ่มนี้คาดการณ์กันว่าหลายคนจะไม่ใช้เงินเพเช็คก้อนนี้ค่ะ นักเศรษฐศาสตร์บอกว่ามันก็จะมีอยู่2กลุ่มนะกลุ่มแรกเลยคือไม่น่าจะใช้เงินก้อนนี้เลยคือพอได้เงินปุ๊บเนี่ยจะไปเก็บออมหรือไม่ก็ไปจ่ายหนี้ซึ่งนั่นก็แปลว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจที่หวังว่าจะให้มันเกิดขึ้นหวังจะให้เงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้เร็วแล้วก็เพิ่มตัวคูณทางเศรษฐกิจแล้วก็ส่งผลด้านเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวจากภาวะวิกฤตได้ก็จะไม่เกิดขึ้น นั่นคือกลุ่มแรกคือไม่น่าจะใช้กับอีกกลุ่มหนึ่งค่ะเป็นกลุ่มที่อยากจะใช้นะแต่ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ในที่นี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าตอนนี้ที่สหรัฐเองนะคะก็ยังไม่สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้และร้านอาหารหลายแห่งก็ยังไม่เปิดให้บริการด้วยซ้ำนะคะดังนั้นอยากใช้เงินก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าไม่มีที่ให้ใช้ก็เลยกลายเป็น2กลุ่มนะคะที่สุดท้ายเพเช็คจ่ายไปก็ไม่ได้เกิดการหมุนเวียนของเงินอยู่ดีเพราะว่า1กลุ่มแรกไม่ใช้แน่ๆทั้งเก็บออมหรือไม่บางคนก็ไปจ่ายหนี้กับ2คืออยากใช้แต่ว่าไม่รู้จะไปใช้ที่ไหนร้านอาหารก็ปิดเดินทางระหว่างเมืองก็ลำบากเป็นต้นนะคะนั่นก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่2ที่นักเศรษฐศาสตร์ไม่เห็นด้วยและเหตุผลสุดท้ายค่ะก็คือเขาคาดกันว่ามีโอกาสนะคะที่วงเงิน 1.9 trillion ก้อนนี้เนี่ยอาจจะไม่ผ่านสภาด้วยเหตุผลทางการเมืองทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะ Stimulus Package ก้อนนี้เนี่ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะจะเพิ่มต้นทุนให้กับรัฐบาลเนี่ยร่วม 465,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งมากกว่ามาตรการที่ใช้ในการช่วยเหลือผู้ว่างงานถึงกว่า 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะนักเศรษฐศาสตร์หลายคนก็เลยมองว่าก็อาจจะทำให้เงินก้อนนี้ 1.9 trillion เนี้ยไม่ผ่านสภาหรือพูดง่ายๆคือมีโอกาสผ่านสภาน้อยมากจากเหตุการณ์การเมืองภายในนั่นเองแม้ว่าจะเป็น Blue Wave แล้วก็ตามนะคะแต่ก็แน่นอนยังมี Republican อยู่จำนวนไม่น้อยกับอีกส่วนหนึ่งก็คือมี Democrat ที่เป็น พวกสุดโต่งนะคะซึ่งก็อาจจะมองในอีกมุมหนึ่งแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ช่วยผลักแผนนี้ให้เกิดขึ้นก็เป็นได้นะคะก็เลยเป็นสิ่งที่นำมาฝากกันนะคะว่าข่าวดีมีจริงรับข่าวดีไปแล้วจริงนะคะแต่ข่าวดีเหล่านี้ยังไม่เกิดขึ้นเพราะมาตรการกระตุ้นที่หลายคนคาดหวังเนี่ยเป็นแค่เพียงสปีชของ Joe Biden นะคะก่อนที่เขาจะสาบานตนเท่านั้นเองยังไม่ได้รับการอนุมัติจากรัฐสภาแล้วก็สภาสูงแต่อย่างใดนะคะก็เลยนำมาฝากกันไว้ละกันนะคะเป็นปัจจัยหนึ่งที่เราต้องติดตามสำหรับใครที่จะลงทุนในระยะต่อไปด้วย ส่วนวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะกับ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าค่ะ